เฮาฮู้เลยเด้ว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นเอาให้เพิ่นอ่านสู่ฟังเนาะว่าเป็นจังใดรายละเอียดเนาะ
อ่านนะ
โดยโดย
เจ้าเจ้า
ตอนนี้
ขออนุญาตเด้อบัดนี้
โดย
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยอยู่ภาพพัฒนาถาวร แขวงสะหวันนะเขตเมืองอาจสะพรบานกะทิใหญ่ใบยั่งยืนการซื้อขายที่ดิน <coughs> ข้าพเจ้านางวันอายุสามสิบเอ็ดปีสัญชาติลาว อาชีพเพศหน้าอยู่หน่วยเก่าบ้านกะทิใหญ่เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต เห็นดี <coughs> เป็นเอกภาพกันระหว่างผัวเมียลูกเต่าและญาติพี่น้องของครอบครัวว่า จะขายดิน ปลูกสาง จำนวนหนึ่งตอน ที่ต่างข้องดินอยู่เฮือนเลขที คือว่ามันบ่มีกันออยเนาะบ้านกะทิใหญ่เมืองอาจทอดแขวงสะหวันนะเขต ตามใบแจ้งการที่ดินเลขที่บ่มี แผนที่บ่มี ซึ่งมีเนื้อซึ่งมีเนื้อที่รวมทั้งหมด สังอันนี้เขาเขียนในไรนี่คือว่าหนึ่งเฮกตาร์บ่ลืนนั้นจะได้นี่ <coughs> ทิศเหนือทิศกับป่าสาบ้านพักดา อ่าระยะ สามสามเมตร ทิศใต้ติดกับเส้นทางหลวง ระยะสามเมตร ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกติดกับ บ้าน
งาอะไรนะที่จะบอกมุกที่ได้
เมืองเนี่ยเมืองภาษา
เจ้าของดินยามเมืองแม่นแล้ว
โอ้ นั่นละเขาก็เบิ่งเขาจะจักในเสียเบาอยู่เนี่ยเมืองเนาะ ระยะสามเมตรคือกันอันนี้ก็ได้ ทิศตะวันตกติดกับนาง นางเวียงบ่
โดย
ติดกับนางเวียงระยะสองเมตร ผู้ซื้อที่ดินแมนท่าน ท่านนางนงอายุสิบสี่ปี สัญชาติลาวอาชีพเพศหน้าอยู่ มีมูลค่าสาม
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นบาทมูลค่าสามหมื่นบาทจ่ายแล้ว จำนวนยัง ค้างนัดกำหนด เวลาวันที่เดือนปีจะจ่ายทบทวน สัญญาบัญสัญญาบันที่สัญญาฉบับนี้ได้มีพยานเขาห่วมห้าคนมีรายชื่อดังรูปนี้ หนึ่ง นางยาสองนางมาสาม นางเท่าลำพร ดังนั้นจึงขอเสนอให้ขอเสนอไปเช่นอำนาจการปกครองที่เกี่ยวข้องยังยังยืนหูยังยืนหับหูอย่างถูกต้องแล้วอ่านสู่กันฟัง <coughs> สองฝ่าย เอาชำนี้ก็ได้บ่ชำนี้ไปเนาะเนี่ยมันง่ายเลย
โดย
เอาชำนี้ก็ได้แล้ว
อ่า
เราเราน่าจะเมื่อย
แล้วก็เออถ้าว่ามีจำตุ่มจำตาแล้วก็ว่ายังเรียบร้อยแล้วก็
เอาเนาะ
จำหมดแล้วจำจำ
ถือว่า
คือสองหน้าแม่นบ่
ตาก็มีแล้วก็จะมีแล้ว
แมน
อืม
อ่าขออนุญาตอ่าเบิ่งอ่าให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะบ่แสนเนาะ
อ่า โดยโดยอ่ะ
อืม
อ่า
ได้เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อเนาะ
โดย
ให้ไปเบิ่งตา
อ่า โดยอันนี้ อ่า เนาะเดี๋ยวว่านางนุ่งนี่เนาะ
โดย
นางนางนง
โดย
อ๋ออันนี้เป็น ลายมือของน้องนุ่งเนาะ
โดย
อันนี้ก็ อ่าได้เส้นกันใกล้ๆพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ยอ่ะน้องๆอ่าเป็นคนจับปืดเบิ่งดู
อ่า
อ่าปืดเบิ่งปืดเบิ่งมี อ่าทั้งทั้งนี้ทั้งนี้เบิ่ง
ปีปีกลับโลดเออนั่นนั้น
อืมนี่แหละนี่เนาะพี่น้องก็คือบ่แสนว่าเนี่ยมี
อืม
อ่าลายชื่อน้องนงเพิ่นทั้งนี้ก็ อ่าเป็นลายเซ็นแบบว่าผู้ซื้อขายดินพี่น้องเอ้ยอ่าทั้งนี้กับผู้ซื้อดิน
แม่ แม่
อ่าแล้วก็อ่า
อ่า
กาจ้ำ
จำบ้านบ่
อ่าในบ้านเพิ่นมีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เพิ่นว่าเพิ่นเป็นห้องในบ้านเนาะพี่น้องเนาะอ่
ได้ โอ้
อื
า
ม
โดยโดย
จังไดบาทนี่
คือใบนี่เพิ่นเพิ่นเขียนให้เฮาแล้วนี่เนาะ อืมเพิ่น
ดีใจบ่น้อง
โดยดีเจหลา
อ่
ๆดีใจเนาะ
ลายซำ
าดีใจ
อ่
ใด
หลายเนาะ
า
หลายจนบอกว่าจะสิน้ำตาสิไหล
เออบ่เคยไล่แล้วล่ะเนาะ
เออ
อ่าเป็นที่เป็นทางของทางน้องเพิ่นโดยตรงแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเตรียมโตแล้วเนาะ
เออ เคยถามอยู่ได้ผู้หนึ่งดีใจใช่ไหมว่าดีใจชับซุ้งไก่นี่ล่ะว่ะ
ผู้ใดเว้า
โอ้ใจช้ำซุ่มไก่
อ่า
ผู้ใดเว้าบ่ได้
ดีใจชับซุ้งไก่นี่ว่าซั่นฮะ
บักใหญ่และซุ่มไก่นะ
บ่ได้แม่นน้องนุ่งบ่
บ่บ่บ่แม่นน้องๆเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
โยซุ้งไก่หน่วยใหญ่ก็ใหญ่หน่วยน้อยก็น้อยกันได้ว่ะ
โดย
ถึกซุ่มน้อยเนาะ
อ่า
อืม
อ่าเก็บรักษาไว้ดีๆแล้วก็จังได้เงินคำกำแก้วกระจายกันตอนนี้เลยแล้วว่าบ่เนาะ
โดย แม่นแม่นตอนนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
เอาพี่น้องเอ้ย
อ่าพวมทาง
ก็สบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
อยู่น้ำเดียวกันพี่น้องเนาะ
<laughs> บ่จิตเปิดกล้องแบบนี้เลยบ่จิต
อ๋อแบบนี้เลยบ่บ่จิตเนาะ
<laughs> เอาแบบนี้เลย
อ่ะเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ
เออเนาะ อ่าสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะเอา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 
โอ้สบายดีทุกคนพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าโตเบิ่งตอนส่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ส่งเฮียได้เนาะ
เว้าเป็นตาย้านว่าซั่นเนาะ
ฮะเขาเป็นตาย้านอยู่บ่
สิเดินหนีก่อนเด้อนี่เนาะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยว่าวันนี้หลังจากที่ว่าเนาะเราได้อ่านใบซื้อขายเนาะมอบใบอ่าใบมอบกรรมสิทธิ์ให้ทางน้องๆแล้วก็ เดี๋ยวสิจ่ายเนาะอ่าจ่ายเงินทางเจ้าของที่เพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื
อ่าก็ถูกต้องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางนายบงนายบ้านเพิ่นก็เซ็นอย่างให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ก็ทางนายบ้านเพิ่นน่ะ
มโดยโดย
เพิ่นย่างเวียกอีกว่ามื้อนี้น่ะ
แม่น
อ่า
เวียกหลายเนาะ
ก็ให้น้องเพิ่
ส่ง
ในบ้านเพิ่นนี่
นมา
ลองมาเนาะ
โดย
โดยโดย เอาเดี๋ยวสิ อ่าจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะได้เพิ่นสิน้อยใจนะ
เอ โดย
โอ้ยเพิ่นยังเพิ่นเว้าว่าคักคือประชังใช่ว่าอันนี้ก็เว้ากันหลังไม้เพิ่นว่าเว้ากันหลังไม้
อ่า
บ่เห็นว่าอันนี้บ่แม่นดินเจ้าของแล้วก็มาเนี่ยได้เด้อ
อ่า
เห็นว่าบ่แม่นดินเจ้าของแล้วก็ได้
มาคือเก่าหั่นแหละ
เออ
เพราะว่ามีเพราะว่ามี เอฟ ซี ในช่องบ่ต้าจองแล้วได้นี่
อันนี้ได้
โอ
เออจอ้งแล้ว
เออ
ยดีใจเลยเนาะ
จองแล้ว
ว่าเป็นตาดีใจแท้เนาะว่าตาเอ้ย
โดยโดย
เออ
เอาเราพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวให้ทางน้องๆเพิ่นนะ
จ่ายเงิน ให้
เพิ่นอันนั้น
อ่าทางน้องนงแล้วเนาะ
อ่า
อ่า
หรือว่าอ่า
เนาะเดี๋ยวจะให้ทางน้องนุ่งก่อนเนาะ
บ่เสียงก็ได้บ่
บ่แซนก็ได้มันมออยู่อ่าเบิ่งน้ำกันหลายคนอยู่เด้
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ นิด
อ่าเงินนี่สามหมื่นบาทเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
สามหมื่นบ่
สามหมื่นบาทเพราะว่าเอ่อที่ทางนั้นน่ะสามหมื่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นเงินของทางแม่ยายตาเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นซอยอ่าซื้อที่ซื้อทางให้กับทางน้องนุ่งเพิ่นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เพิ่นรุดให้ตะกี้คิดว่าเพิ่นเว้าหยอกสิเอาไปเอามาโอ้โธ่จริงจังได้ทุกคำที่เพิ่นเว้าฮะ
แม่ โดยเพิ่น
เออ
ว่าเป็นสัญญา
แม
เอ
ได้บาตา
่นแม่น
คือสิเป็นคน
อ
เนาะ
จริงใจเนาะเบิ่งนี่เนาะ
แม่
อ่า
ตัวใหญ่ใจใหญ่ได้คนนี่นะ
เอาสำหรับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมอบเงินนับนับเบิ่งก่อนบ่
นับหันแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราจีเอาไปซื้อขนม
มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อว่าเตียงเพิ่นมาน่ะคือจังว่า
บ่ครบสองพัน
บ่บ่ครบบ่
อื
เออพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็นับเบิ่งคือเก่าได้เด้อเนาะเดี๋ยวสิมอบให้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ม โอ้ตุกติกบ่ได้ได้ใช่ก็เป็นแนวนี้เนาะ
เอาเนาะจำนวนเงิน สามหมื่น บาทเนาะพี่น้องเนาะซื้อที่ ให้กับทางน้องนุ่งเป็นเงินของทางแม่ยายตาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะเอ้ยเนาะอ่
โอ
ขอบขอบ้ใจหลายๆเด้
า โดยโดยโดยเอา
อ
นับเบิ่งอีกทีนึงเนาะ
ยิ้มแบบนี้คือมีความสุขเด้ยิ้มแบบนี้
เอาเนาะจังว่าอะไร
เอา ไปจับเงินแล้วเนาะ
ก็ให้ว่าแน
เอ่
มีความสุขตัว
อเนาะ
โอ้ยแต่บ่ต้ามีคำถูกอยู่ยังยิบ
เออบ่ยาซะเนาะแม่น
รถเฮียไปแม่หมาดเมื่อคืนนี่
โอ้ยเสียใจนำเด้อบ่ตาเนาะอืม
โดยเอ้ยก็เสียใจนำเนาะแต่บ่ฮู้สิช่วยจั่งใด
อืม
ยิ้มไว้นะพี่น้องเนาะคนเฮามันก็อ่
เออ
แม่นสู้ต่อไปเนาะเอ้ยโดย
ามีทุกข์มีสุขพี่น้องเอ้ย
แม่น นับดีๆได้นี่กล้องทาง เอฟ ซีเพิ่น
ครบบ่
ครบแล้ว
เบิ่งอ่า
ครบน้องบ่ได้บ่ได้เกินนะว่า
บอก
เดี๋ยวว่าเกินจะชงคืนได้เนาะ
คำว่าคำว่าบ่พอน่ะท่วงแม่นบ่คำว่า
ทวง
ทวงค่ะบ่พอนะทวงคันเกินนี่กะ
เกิน เออ
ให้เกินนี่เงียบเลย
พอดีแล้วพอดีแล้วนะ
โอ้
อ่าอ่าอ่า
อันว่าเกินนี่เงียบเลยพี่น้องเนาะ
เกินนี่เงียบเลย
เออคำว่าบ่พอนี่ใช้คือบ่พอบ่ได้เนาะ
เอาเอาเอาเนาะ
เอาฉันเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดใบซื้อขายแล้วก็จ่ายเงินให้กับทางเจ้าของที่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวสิให้ทางน้องนุ่งเพิ่นแหน่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อืมอ่า
ให้ทางน้องเพิ่นเนาะ
เอาอ่าไม้ให้น้องๆเพิ่นเนาะ
อ่าเอาเอาไม้ให้ทางน้องนุ่งก่อนก็ได้เนาะ
ได้ขอ
ได้
ระบา
อ่า
อืม
เออ
อ่านั่งเนาะ
ขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อทั้งแม่แล้ว
ติดให้ติดให้แม่พร้อม
แม่นแม่น
เอาบทซองมา
อันนึง
ติดให้แม่อันหนึง
อ่ะไอแม่อันหนึ่ง
เออนั่งใกล้กันได้ยินอยู่ดอก
อ่า
เออ
แต่บ้านนี้
เอาคักๆแล้วเด้อ
เอาคักๆเลยนะ
อ้าวเนาะขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่น
บ่าวตาพาตลกกับตลกคักเลย
อืม
โดย
อ่ะ
อ่าสวัสดี
เอา
ใจ
เอา
เนาะ
อ่านอบขอบคุณขอบคุณเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เว้าเด้อลูกเด้อ อ่ะบอกนบมือพ่อแม่ก็ได้
เอาเอาเธอละคนก็ได้เนาะมันจังบ่ชนกันเนาะแบบว่า
แม่แม่น้องๆเว้าก่อน
น้องนุ่งก้อนเนาะอ่า
เออให้น้องๆว่าก็ได้ใช่ไหมอะไร
นบมือ อ๋อนบมือกันนี้
โดย
อ่าอ่าว่าเลย
อ่า
โดย
ขอบใจเพิ่นเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
แม่ยายตาอะไรเนาะ อ่า
ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย ทั้งอ้ายสามคนพร้อมเด้อ
โดย
สาธุแล้วก็
อ่
ทางแม่ยายต
ขอบคุณทั้งแม่
า
าลูก
ยายตาเพิ่นนำเนาะ
อ่า
อ่าตื่นเต้นเนาะน้องเนาะ
โดย
มาเรื่อยอยู่ได้แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเฮาได้รับทรัพย์ใหญ่เนาะ
โง่จนสั้นเลย อ่าแม่เอกวันนี้
อื ม
แม่อวยพรน้ำ
เบิ่งระหว่างแม่กับลูกแล้วก็พ่อนี่
อ่านบมือขึ้นนะ
ใครสิเว้าเก่งกว่ากัน
ว้าวว้าวเบะกับว้าวแล้วเขาหมกขอบใจหรือปัจจุบันนั่นอืม
โดย
ขอบมกขอบใจนะลูกเอ้ยโชคดี
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
อืม
โ
เด้อแม่ยายต
เป็นพ่อเป็นแม่
ด
า
ก็เป็นเว้าแล้ว
ย อ่า
โดยเพื่อเอื้อยขอเว้าเนี่ยเด้อ
โดยเอาน้องให้ไอ้เวียง
โดยโดยโดย
โดย
ตังหน้า
โดย
เอา
สาธุเด้อทางแม่ยายตาได้ซอยพวกเขาน้อยแล้วซื้อน้องๆนะ
โดย
ไปซื้อดินซื้อดอนให้น้องๆเป็นได้ได้แล้ว
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้สุขภาพเข้มแข็งแล้วก็เพิ่นให้ร่ำให้รวยต่อไปซอยลูกซอยล้านมาซ้ำนี้ให้กลับหาเขินร้อยเท่าพันเท่า เฮ็ดหน้าที่การงานให้เพิ่นหุ่งให้เพิ่นเฮืองพร้อมทั้งน้องพร้อม ไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสาธุแล้วก็บ่เป็น
ส
สาธ
เว้าคือกัน
าธุเนาะ
ุ ได้แล้วได้แล้ว
เอาบัดนี้เนาะ
ผู้ซื้อก็ให้อ่าโชคให้ลาภผู้ได้อ่าขายก็ให้โชคให้ลาภไม่หยังคำหน้าคูณ
โดย โดย โดย
แม่น
หลังคือเพิ่นว่าบ่
เป็นบ้าวต้าก็ให้ถึงหกโตซะ
โดย
อ๋อ ถูกเนาะพี่น้องเนาะอยากได้ยินคำนี้แหละพี่
โดย
พอพอจะจะได้นั่งสี่ประตูนำบ้าวต้ามันย่าง
น้องเอ้ย
โดย
ไปย่างมาเพิ่นไกลไปไกล
บ่
อ่
มา
ถ้าว่าได้ชมพรปากเอื้อยเพิ่นดีๆฮัลโหลมาฮับไปตลาดแน่ก็สิมาอยู่
า โอ้
เรื่องที่มันผ่านกันมันผ่านไปหน่อย
โดย
โดย
สู่
โดยโดย
โดยโดย
ต่อไปเด้อ
เนาะ
เอาดีมุกดีใจน้ำแล้วฉัน
อ่ายังเดี๋ยว อ่าสิถามทางวัดต้าเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะมีให้ถามเพิ่นอยู่มื้อนี้เนาะ
เออ เอ อ
อืม
เอาถามถามก็คอถอยก่อนได้ฉันจะพี่
เดี๋ยว นะ
โดยโดย
ถามเลย เออเออ
โดย
เอาจังใดก็สิให้ทางอนาเบาเซนเนาะอ่าเอารมณ์นำอ่าทางครอบครัวของน้องๆเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิได้
เออเออ อ่า โดยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ามาอานาถามอ่าน้องๆเพิ่นอ่าอีกเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะ
โดยเนาะถือว่าได้
โดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อ่าทางบ่จิตเองก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าผมก็นี่ก็หากนมาเนาะพ่อพี่น้องมาก็พ่อทางอานา อ่า อ่า น้องนุ่งเนาะอ่าแล้วก็ทางอานา อ่าทีมงานเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า อ่าบ่แสนเพิ่นมาก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนอ่าอีกเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ยป้าก็คือทางน้องเดือนเพิ่นก็กำลังเป็นอานาแม่ครัวอยู่เนาะ ป้า โดยโดยเอาน้องเดือนสบายดีอีกเทื่อเด้อเนาะเอาน้องเดือน <laughs> โอ้กำลังเนาะ
โดยสบายดี
โด แกงหน่อไม้อีกเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอืมโดยโดยเอาพื้นใส่แม่นบ่
อากระโดนเจาะ
อืม
น้องเดือด
อยู่เฮ็ดกินข้าวที่ข้าว
จัดการ
<laughs>
โอ้ยแม่ครัวเฮานี่ก็ได้เฮ็ดแฮงเอ้ยเอ้ย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เนาะ อืม
เงินเก็บแล้วบ่
ต้องจะไหนก็เฮียแล้วนะบัตตา
เอ ออันนี้
ตายแล้ว
โอ้สองคนนี่เข้ากันได้เด้สองคนนี้เนาะมักบ่หยอกคือกันเนาะ
อันเฮียเป็นคนอื่นเก็บนั่นแล้วได้แค่เป็นบาตาบาตายังใช้ได้บาตาส่งคืน
โอ
บ่ได้บาง้ทีช่วงนี้บ่ส่งคืนก็มีเด้ช่วงนี้มันยังช็อตอยู่
อย่าซื้อว่าจังสั้นได้บาตา
เออ
เอื้อยกันมีแต่สามหมื่นนี่
เบิดเนื้อเบิดโต
บนเนื้อบนโต
เบิดเพื่อเมื่อเพื่อนเบิดบ่ยังครับอันว่า
เอาตัวชื่อก่อนแล้วก็ให้ผู้บ่าวหมดแล้วเพิ่นว่า
อืม
พี่น้อง
ผู้บ่าวนี่ตรงไปไทยเลยผู้บ่าวเพิ่นน่ะ
ว่าแล้ว เอื้อยเพิ่นก็ถึงสิขายดินขายดอนอยู่แต่ว่ามีที่จำเป็นคือกันต้องใช้เงินเพิ่น
เออ อันนี้คือแกงเนาะน้องเอ่อน้องเดือนเนาะ
โดย
สู้พี่น้องเอ้ยคนเฮามันก็ได้ที่ละ
อืม หมอเพิ่นเอานี่เลยเนาะพ่อพี่น้องอืมนั่นแหละนั่นแหละเนาะ
ตัดก็ยาอย่างปกติอันเกิด
อ่าตัวใช้น้องนงเพิ่นพาบ่เสียนเพิ่นเดาะเบิ่งเลินบ่
เอาดีมาตรงหัวเอาสองอันหัว
อืม เบิ่งดูอ่าถามเบิ่งทางอนาวพ่อกับแม่น้องนงเนาะอ่าสบายดีอีกเทื่อดู
อ๋อสบายด
สบายดีสบายดีเป็นจังไดอ่าดีใจซำใดเดี๋ยวนี้พ่อ
ี โอ้ดีใจแล้ว
ดีใจหุ่มๆบ่หุ่มๆนี่มันร้อนบ่หรือว่ามันอุ่น
แม่มันฮ้อนเลยล่ะแม่มันอุ่นใจแล้วเนาะ
อุ่นใจ
โอ
อุ่น
แม่นว่า
้
ใจบ่แม่นฮ้อน
ใจอุ่นใจ
บ่เคยได้แบบนี้บ่เคยได้
เออ ดีใจแบบ
อืม
อุ่นๆเนาะ
แม่
โอ้บ่เคยได้
เออ
แบบมันดีใจแบบ
ถ้าอุ่นๆหน่อยนึง
แม่นแม่น
เออ ฮ้อนๆเนี่ยฮ้อนๆนี่อยู่บ่ได้เนาะฮ้อนๆ
กันฮ้อนเนี่ยก็คือแดด
คนที่ต้นน้ำแน่เลย
คือแดดยำแรงอะแหละ
โอ้โดยโดย
เอ้ย
นั่นแหละมีแต่ว่ามื้อใดบัดนี้อ่าสิย้ายมา
เออก็ว่านี่แหละเออ
ยังยังคิดอยู่บ่ เออ
ก็บุยังบ่มีเลยพอแห้งแล้ว
โอ้ว่าแล้วก็คือเฮายังบ่ได้มีอิหยังเลยแม่นบ่
แม่นแล้ว
คือเริ่มต้นจากอ่าบ่ได้ก็ตะกี้ก็ศูนย์เนาะบ่ได้ก็ประเภทพวกเสาพวกไม้พวกผู้สั่งนี่เฮาบ่ได้มีแม่นบ่
บ่ได้มีหยังโอ้ยพอเฮ็ดตูบแบบนี้แหละ
เออ อืม ก็ว่าใหญ่มาไหน
อืม
อืมใหญ่มาคือสิเป็นตูบแบบนี้เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเออใหญ่มาเบิดเจ็ดเบิดแปดเลยแม่นบ่คำว่าใหญ่มาหรือว่าพังเบิ่งก่อนบ่พังเบิ่งก่อนเนาะ
ย้ายหมดเลย
ง่ายหมดแล้ว
เออ
โอ้ใหญ่มาบ่
ง่ายหมดแล้วครอบครัวหมดแล้ว
ก็
อืม
หมดครอบครัวแล้วไปน้ำพุนั่นแหละ
อื
ไปในพี่น้องนั่นแหละ
ม <laughs> ไปนำน้องนงบ่
อืม
เออ
ลาพาตายก็ตายลาพาอยู่
เอาอันนี้ก็ เป็นทางอนาแม่ยายตาเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นช่วย
โอ้ขอบใจ
อ่าเพิ่นช่วยเพิ่นซื้ออ่าเลินให้นี่แหละอ่าก็เลยบอกนะให้ทางอนาพ่อกับแม่ฮู้เนาะอ่าลูกหลาน
โดย
อ่าเพิ่นก็
จังว่า ดีใจขนาดจังว่า
อ่า อืม
นอนก็รับแล้วนี่นะนอน
อืม อืม
น้องก็รับแล้วติ
อืม
โอ้ตะกี้มันเป็นจังไดตะกี้นะ
โอ้ยแต่กี้นอนกับรับแล้วจนจอยคน
เอา มันบ่มีหยัง
จนจอย
จอยจนจอยอุกใจแล้วน้ำทุกข์น้ำยากนี่แหละลูก
เออ ใจน้ำทุกข์น้ำยากบ่
โดย
อืม
เลี้ยงลูกหลานมันบ่กุมแล้ว
อืม
เป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นซื่อ
นี่ใครได้ ดินดอนตอนหญ้ากับคน
เป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นซื่อๆเฮาบ่
ลูกนี้
โดย
มีแม่นบ่
โดยมันบ่มีหยัง
ก็ให้ให้ลูกให้เต้าบืนอ่าสู้
โดย
หาเงินหาคำเนาะ
ขอบมกขอบใจแล้ว
น้ำนุ่งนี่แล้ว
อืมโดยโดยโดย เอานั่นแหละจังใดก็มีแต่ว่ายังสิพาทางคณะ เอฟ ซี ยังสิพายังอ่าพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมยามทำไทยเรื่อยๆอยู่เนาะ
โดย
อ่าจังใดก็โอ้อ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่อ่าสุดช่วยอ่า
มันแล้วก็อย่าได้ของเดียวเลย
มาขนาดนี้เนาะ อืม
เอาจะบัดหน่วย
ล่าเป็นจังได ถูดู สบายดี
สบายดีจังล่ะ
สบายดี
สบายดี
เอ้ย
สวัสดีไหมสินาย
ว้าว
เอ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้ก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็อ่ายินดีนำเด้อเนาะอ่า
โดย
ยินดีนำที่ว่ามีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วย อ่าจังใดก็มีแต่ว่าดินนี่เป็นดินของเฮาแล้วก็ อ่าหาแนวมาปลูกมาพังใส่เนาะอ่าปลูกหมักแตงหมักอึหมักบวบบ่แน่เนาะ อืม คือ ต้นไม้นี่ได้ซะ
ไม่ใช่
ต้นต้นไม้นี่คือสิเฮ็ดได้นี่ตัวนี้ นี่สิได้ออกอยู่บ่
บักลงเลย
ยังสิได้ออกอยู่ได้เนาะ
โอ้ก็เลย
อืมตัดไล่อยู่บ่
ลูกหลานมาเลย
เออคือพอตัดบ่ได้บ่
มันล้มแล้วก็ตัดแบบนี้
เออ
ก็เป็นอยู่สบายชั่วโมงเป็นอยู่
ใครได้ เห็ด
สำ
ตัด
ไข่เห็ดพื้นไป
ใดสำหนึ่งนั้นได้อยู่
คันเฮ็ดเวียกหนักหันบ่ได้ว่ะ
ใครได้
โอ
อีพอหัน
้
มันลงแล้วก็ลูกให้หลาน
โดยโดยโดย จังใดก็มีแต่ว่า อ่าทางแน่เนาะทางให้มันนั่นน่ะ อันเป็นเนาะทางให้มันเป็นนั่นก็พูดทางน้องๆเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
เจ็บแล้ว
ถือหน้าเอกสารมาเนาะ ปาโต เอาน้องนุ่นนะน้องนุ่งเนาะน้องนุ่นผมกินนี่ก็ได้สบายดีอีกเทื่อดู โดยโดยโดยมามามาเนาะพ่อพี่น้องผมกินนี่ก็แบบอ่าเปิดกล้องแบบกระทันหันเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยยันบ่ทันทางนาในบ้านเพิ่นอ่าอ่านเนาะอืมก็แสดงว่าคืออันนี้ก็สิอยู่ในอ่ากำมือเฮาแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
อ่าว่าแล้วก็มีแต่ว่าเก็บรักษาไว้ดีๆเด้อน้องๆเด้อ อ่าดินดอนต้นหญ้าที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอ่าซื้อให้เนาะเฮาก็มีแต่ว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่อ่าแต่ว่าคือเลินนี่ อ่าอยู่บนขันนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดหัวเนาะอ่าสิให้มันเป็นหัวเดียวกันเบิดเลยแม่นบ่
โดย
แม่นละ
อืมบ่ขันเนาะ
บ่แล้ว
เออ บ่ได้ก็เฮ็ดถ้าเฮ็ดไปเป็นอ้อมได้เนาะแม่นบ่อ้อมทั้งสอง
อ้อมมาแล้ว
อืม แต่ว่าเฮานี่ยัง อ่าบ่มีไม้เนาะบ่มีไม้บ่มีรากหัวเด้เนาะ
บ่แห้ง
ก็แห้งแล้วลูก
อืม คำว่าสิไปอันน่ะตัดเอาอยู่ในป่านี่บ่ได้เด้เนาะน้องๆเนาะ
เพิ่นให้
อืมยันเพิ่นให้เนาะพ่อพี่น้อง
นี่ก็ชื่อหมดแล้ว
อืม
มีชื่อเลย
กาตัด มีที่ชื่อ
มีแต่ซื้อบ่ซื้อนี่มันเป็นเสาดินหรือเสาอะไรไม้
ได้
ได้แต่เฮาสั่งบ่
ยิงตามทาง
อิงตาม
เออเสาไม้นี่เท่าไหร่น้องๆจักอยู่บ่
โอ้หลักหาพวก
ห้าสิบบ่
หาแสน
แบบว่า อันน่ะเสาดอกหัวนะ
เออเออนั่นแหละวูหลัก สาวบ่
เออ
หลักเช้าเออ
ลักช้างลักหน่อยลักแกนก็ลักห้าชิป
หลักแก่นหลักเช้านี่ทำนี้
โอ้ถ้าเป็นไม้นะถ้าเป็นลักแกนนะคือลักห้าสิบเลยแม่นบ่
โดย
เออ
อืมแต่ว่าลักปูนได้จ้ะ
โอ้จังไรแพงมันแพงเลย
เพลงเพลงเลยติ เออสะเนาะเอาจะมีแต่แบบว่า พังเบิ่งไปเนาะหาแต่ว่าเรื่องโกโพโกไผน้ำมะนาโพนน่ะคือเสียออกได้เนาะน้องนุงเนาะ
โดย
อ่าเป็นกิ่งไกวเบิดเนาะพ่อพี่น้องพุ่นเด้เนาะอ่านี่เด้นี่เด้แต่มีทางคณะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าอ่าโกน้ำไม้อย่าพาออกเด้อบ่ซั่นนะ <laughs> ปาไว้กินเด้บ่ซั่นเนาะอืมแต่ว่าคือทางเอ้ยเวียงนี่เป็นจังได๋ซั่นในอนาคตต่อไปนี่บ่ได้ก็คือสิได้ออกอยู่เนาะ
แม่นสิได้ออกอยู่มันตังทางนี้
มันมัน มันจ่อได้เนาะ
โดย
จ่อตัวนี้พี่น้องเอ้ยหาตัวที่ว่าสมควรออกเฮาก็เอาออกหั้นนะอืมเอาเอาเอาจังใดก็มีแต่ว่าอ่ายินดีนำน้องเด้ออ่ายินดีนำอ่ามีแต่ว่าเดี๋ยวอ่าสิมาถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่า เรื่อยๆเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าอ่าจังใดก็ขอให้ทั้งอนาพ่อกับแม่ขอให้ทั้งอนาน้องๆอ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะอ่าจะได้จบคลิปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคเอาสบายดีสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็อ่าคือทางอ่าในมุงในบ้านเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ อ่า อ่านเนาะอ่าบ่ได้ก็ห้องในบ้านเนาะพ่อพี่น้องอ่าน อ่าสัญญาอ่าแล้วก็มอบเงินมอบคำให้เป็นที่เห็มห้อยแล้วอ่าตอนนี้ก็จะเป็นทางอ่ามื้อหน้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าตอนเช้าแล้วอ่าทางน้องเดือนเพิ่นแหละคือเพิ่นสิได้มาซอยกันเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเด้อเนาะหาจังได๋จังใดก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดบ่จิตเองก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าช่วยเหลือค้ำชูครอบครัวของน้องนงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็น้องเดือนจังไดก็ขอให้อ่ามีแต่สุขภาพแข็งแรงอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะสำหรับคลิปนี้บ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง